สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพ้อกันในบรรยากาศยังเช้าๆอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าพี่น้อง เช้านี่ก็หมอกหลายหลาย วันนี้พาเขาป่าหาเก็บเห็ดแต่เช้าจ้าพี่น้อง วันนี้มาตามหาเห็ดปวกเด้อจ้าพี่น้องกลับมาลุ้นมาชมน้องสาวป๊อบจ้าว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้ ไปกันเลยจ้า ขี่รถมาทางจ้าพี่น้อง แจ้งสิเปิดคลิปเด้อจ้า ตัวหัวกระสุนจ้ะ ขา ปวกจ้ะ จะพี่น้อง เนาะ ไต่ไปไต่มาพอเฮ็ดกอจ้ะพี่น้อง แดงๆจ้ะสองดอกคุณดอกนึง เอาหมานละจ้ะพี่น้องไต่เฮ็ดปวกเด้อจ้ะแต่ว่ามาพอเฮ็ดกอ ดอกนี้จ้ะ ดอกนี้จ้ะพี่น้อง ตามเฮ็ดปวกพอเลยเด้อจ้ะยอมหนึ่ง โมเมนหมูเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เอารุ่นน้ำสาวปอบจ้ะมันนี่สิมานบ่ งามอยู่เด้อจ้ะ เอาพออีกแล้วจ้า ดอกงามๆจ้ะพี่น้องแม่นเบิดจ้ะ เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกพุ่น เอาหมานล่ะจ้ะพี่น้องมันนี่ พุ่นนี้ เอาลุยเลยเด้อจ้ะ เฮ้ย โผดโผดจ้ะพี่น้องต้องพอหมูใหญ่มันละจ้ะ เดี๋ยวสิไปตามมังหมูใหญ่มันเด้อจ้ะพี่น้อง เอาเก็บเห็ดปวกน้ำสาวปอบจ้ะ ดำนึงจ้ะสี่ดอกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง มากับพ่อแล้วคุณ ต้องหาหมูเพิ่นเด้อจ้ะ เห็ดปวกจ้ะเอ้ย สวยๆจ้ะ อืม พออีกแล้วจ้ะ ปาดขา ปาดตก นำมาพอแล้วจ้ะพี่น้องจุ่มหนึ่ง เอาหลุนน้ำสาวปอบจ้ะมื้อนี้ พอหมูใหญ่บ่จ้ะ เฮ็ดหมู่เดียวกันจ้ะพี่น้อง นำหาจนว่า เห็ดปวกจ้า เสาร์นี้มันเห็ดปวกเด้อจ้า บุญเบิ่งสิเต็มตาบ่จ้ะ สามดอกจ้ะ พอหน้าแห้งจ้ะพี่น้องเอ้ยมาดอกไงดอกงามแท้ล่ะ ฮะตามเห็ดปวกน้ำสาวปอบเด้อจ้ะมื้อนี้ สิมานบ่แต่ว่ากะออกมองและย่อมจ้ะพี่น้องเห็ดปวกเมื่อยเลยจ้ะพี่น้อง เขาไม้เห็ดดำเด้อจ้ะเห็ดทาน ดอกตุ่มๆงามๆจ้ะ นี่ ดอกงามอยู่เด้อจ้ะ เมียนเบิดจ้ะพี่ นี่ ดอกเพิ่ง ตัวนี้บ่เอาเด้อจ้ะ เถาเบิดจ้ะพี่น้องในดอกนึง อีกดอกนึงจ้ะ รวมบุญเดินทางสาวปอบไปน้ำกันยาวๆจ้ะพี่น้อง ปัจจิมานเห็ดยังจ้ะส่วนเห็ดปวกกับมานไปน้อยนึงแหละจ้ะพี่น้อง ตามหาเห็ดดำเห็ดทานนี่คือเก่าจ้ะ ลุ้นน้ำกันจ้ะว่าสิเต็มสองตาบ่มันนี่ไปกันเลยจ้าดอกนึงจ้ะ โอ้ บ่เอาเด้อจ้ะดอก พี่จ้ะพี่น้อง เห็ดทาน ดอกนี้ ดอกจ้ะ อือขา พี่จ้ะ โอ้ตัวนี้บ่เอาเด้อจ้ะพี่น้อง บานแข็งจ้ะ ท้องเป็นยังขาวนี่ใส่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง อีกตุ้มนึงจ้ะ อืม อ่าเก็บสีดำจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำสาวปอบจ้า พอสังเกตบ่เห็นเด้อจ้ะ ดอกน้อยๆจุ่มเลยจ้ะ ดอกพอดีกินจ้า อ๋อสีมันเห็ดถ่านนะจ้ะพี่น้องส่วนเห็ดปวกนี่เพิ่นกำลังเยือนจ้ะ ย่างหาก็ยังบ่ปานใดจะเห็ดปวก จ้ะ ปุ่นน้ำสาวป๊อบจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกหนึ่งถึง จ้ะ อันซ่อนขาเพิ่นจ้ะพี่น้องเห็ดถ่านกะเริ่มห่างแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเพราะเพิ่นออกหลายมือแล้วจ้ะ พุ่นอีกดอกหนึงจ้ะ ฟังแน่จ้ะ ตรงนึง ตรงนึงจ้า พุ่นอีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง บานแข็งเด้อจ้ะพี่น้อง หกเลยจ้ะ หลายดอกดีจ้ะแต่ว่าเป็นหก ขาดอก ดอกนึง โอ้คุณดอกนึงข้างในจ้ะพี่น้อง เห็นแต่ขาเพิ่นขาขาวๆ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้องนี่ ลักษณะดอกคนบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะเก็บเห็ดถ่านน้ำสาวปอบอีกคือเก่าจ้ะมื้อนี้อืมยังกินบักหอยกินเพิ่น ดอกนึง ดอกนึงจ้ะ เห็ดถ่านแบบนี้เพิ่นจะเนื้อเพิ่นจะช่ำน้ำจ้ะพี่น้องย้อนแสงเลยเด้อจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ ทางในจ้ะพี่น้อง พาดดอกงามเลย ดอกยองๆหัวกุดกูดจ้ะพี่น้อง หัวกุดกุด หัวกุดกุด ดอกนึงจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาจะมาเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง เห็นหมองเป็นไม้ไปเหลือเด้อจ้ะ เห็ดเผิงจ้ะ เผิงสลายจ้ะดอกนึงจ้ะ สีดำนี่แหละจ้ะพี่น้อง จึงเต็มตาไว้ ดอกนึงจ้ะ สอนบ่จ้ะ เห็ดถ่านจะมีแต่ดอกงาม ตรงนึง พีกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยผุนแมนเบิดจ้ะพี่น้อง น้ำมาพี่จ้ะ เอามีก้อนจ้ะ พุ่นอีกแล้วสีดำดำ เอา แมนเบิดจ้ะพี่น้องพุ่น โอ้ เป็นหมูเลยจ้ะ อุ้ยดอกพี มาจ้ะโอ้นี่ โอ้ สี ผุดโพสีเห็ด นี่จ้ะพี่น้องแมนเบิดเลยจ้ะ เห็นจ้ะ พุ่นยืนอยู่พุ่นจ้ะพี่น้องเอาบ่ถึง ดอกนึงจ้ะ สองดอกจ้ะ มีมันสีดำคือเก่าจ้ะพี่น้อง บุญน้ำซาวป๊อบจะเต็มสองตาบ่มันนี่ ส่วนเห็ดปวกอะ น้อยๆนึงจ้ะพี่น้องได้บ่หลายจ้ะ ตุนเห็ดถ่านเห็ดดำอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตุ่มนึงจ้ะ สองตุ่มจ้า ออกก็เป็นเลย หนึ่งตุ่ม แสงเด้อจ้ะ ตุ่มงามๆจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง อีกดอกนึง ตุ่มนึงจ้ะ อืม เห็นขาเพิ่น สองจ้ะจังหวะ เปิดขา อืม โอ้พี่อีกดอกนึงสองจ้ะพี่น้อง ดอก แม่นบ่นี่ อุ้ยแม่นอีหลีจ้ะ พุ่น โอ้ยพุ่นอีก นี่จ้ะ ตรงนั้นจ้ะ อีกจ้ะพี่น้อง โอ้อยู่ในไหนพุ่นจ้ะ ตรงงามๆจ้ะพี่น้องพี่ สีดำดำโอ้ยหมานสีดำนี่บ่ พี่จ้ะ ดอกพี่ตรงนั้นจ้ะ อืม ตัวที่สอง อ้าย จ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นจ้ะ พี่จ้ะพี่น้อง ใบตองเพิ่งๆคิดว่าแม่นเด้อจ้ะนี่ เห็ดถ่านดอกกำลังพอดีจ้ะพี่น้อง นั่น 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 เฮ้ยกิ้งกือกิ้งกือกิ้งกือ หยาดกิ้งกือก่อนจ้ะ ขอนี่เด้อ <laughs> มื้อนี้มันคักเด้อจ้ะพี่น้อง เต็มไปแล้วจ้ะตาหนึ่ง ตาก็กลัวทั้งเห็ดปวกเลยจ้ะพี่น้อง รวมทุนเดินทางนะสาวป๊อปไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นเห็ดถ่านละจ้ะหลาย แสงเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดกอดอกหนึ่ง ไปต่อจ้ะพี่น้อง สีดำจ้ะพี่น้องเอ้ยงามๆเลยจ้ะ พี่จ้ะ นี่ โอ้ยคุณอีกจ้ะ ออกใหม่เด้อจ้ะอยู่นี่ แต่ดอกงามงาม สีดำดำขาวดินงามงามจ้ะพี่น้อง ตรงนึง ย่างไปเรื่อยขอไปเรื่อยเด้อจะเห็ดทัน ดอกงามจ้ะพี่น้อง ปุ้ย พี่ดอกนึง ขายยังไงก็ลายจ้ะ ฮะก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดมันมื้อนี้กะ มันคือเก่าจ้ะพี่น้องในช่วงเฮ็ดหางเฮ็ดว่ายจ้ะ ส่วนเฮ็ดปวกก็ได้ไปน้อยนึงจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งยอดได้ยอดมันอยู่รถพุ่นเลยจ้ะ สำหรับคลิปวันที่สิบตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวปอบก็สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะพี่น้องยอดได้ยอดมันมื้อนี้ มื้อเช้านี่ก็ตามเฮ็ดปวกบ่ปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นกำลังเยือนจ้ะ ส่วนเห็ดปวกก็ได้แกงนึงเลยจ้ะพี่น้อง ออกบ่ค่อยหลายจ้ะปีนี้ ส่วนเห็ดถ่านตาหนึ่งอีกคือเก่าจ้ะ ยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่จ้ะในช่วงเห็ดวายแหละจ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละจ้ะชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำไม่ได้จ้า อื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะว่าสาวป๊อบสิพาไปป่าใดไม้ใดจ้ะพี่น้อง สำหรับไม้ของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีอีกคือเก่าจ้ะ ยอดใดยอดมันก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่จ้าในช่วงเฮ็ดไหว้จ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละจ้ะพบกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า